สะพานข้ามแม่น้ำ แหลมสิงห์ข้ามไปฝั่ง หาดเจ้าหลาว ทะเลหาดเจ้าหลาว จังหวัดจันทบุรี ดวงอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า ดวงอาทิตย์ตกที่หาดเจ้าหลาวจันทบุรี สระว่ายน้ำที่โรงแรมแซนดูนบีช หาดเจ้าหลาวจังหวัดจันทบุรี อยู่ติดกับชายหาดเลยทุกคน สวยมาก ได้เวลาที่ยายนาต้องลดความอ้วนแล้วทุกคน กินมาเยอะ ต้องว่ายน้ำสักหน่อยล่ะ น้ำทะเลที่หาดเจ้าหลาวจันทบุรีใสสะอาดมาก ไม่ต้องไปไกลเลยทุกคน ยายนาก็มาเที่ยวบ้านตัวเองนี่แหละ บ้านเกิดเมืองนอนเนาะ เราไม่ต้องไปถึงที่อื่น จะว่าไปที่อื่นหลายๆประเทศยายนาก็ไปมาหมดแล้ว ก็กลับมาบ้านตัวเองเหมือนเดิม ตอนนี้ก็เป็นเวลาเจ็ดโมงครึ่ง เกือบแปดโมงเช้านะทุกคน ที่ยายนาลงมาว่ายน้ำ ไม่มีใครลงมาว่ายเลย มียายลงมาว่ายนี่แหละโล่งมาก หลังที่ทานอาหารเช้าของโรงแรมเสร็จ ก็มีคนลงมาว่ายบ้างแล้ว สองถึงสามคน ยายนามีเพื่อนละ
오늘은 하늘이 아주 파래. 나의 앞에 있는 네 모습.
ช่วงตอนเย็นก็มานั่งตลาด nightlife กลางคืน เขาจะเปิดตั้งแต่ห้าโมงเย็นถึงประมาณตีหนึ่งนะทุกคน ก็คือจะมีอาหารการกินที่ราคาไม่แพง แล้วก็มีเครื่องดื่ม มีทุกอย่าง ส่วนมากจะเป็นเด็กวัยรุ่นหรือคนที่เขาเลิกงานมานั่งกินกันเนาะ เพราะว่าอาหารส่วนมากเนี่ยจะราคาเป็นกันเอง มาต่อด้วยวัดเขาชวัง แวะไหว้พระกัน อยู่ที่อำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรี ก็สวยทุกคน ถ้าทุกคนมาเที่ยวหาดเจ้าหลาวจันทบุรีก็อย่าลืมมาอีกฝั่งหนึ่ง ขับรถแยกมาอีกทางหนึ่งเนาะ เนินนางพญาก็คือเป็นสถานที่พระอาทิตย์ตกดินที่สวยงาม ถ้าไม่มีเมฆปิดบังนะทุกคน สวยจริงๆ เส้นทางก็จะลัดเลาะภูเขามา ถือว่าโอเคเลยทีเดียว ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสะพานที่สวยอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดจันทบุรี สะพานแหลมสิงห์เนาะ ที่จะข้ามไปฝั่งหาดเจ้าหลาว หรือข้ามมาฝั่งแหลมสิงห์ เป็นวิวข้างทางที่โอเคเลย อันนี้ก็เป็นบริเวณหาดเจ้าหลาวจันทบุรี ซึ่งยายนาก็เอามาลงภาพให้ดูอีกทีหนึ่ง วิวใช้ได้นะทุกคน แล้วก็อย่าลืมไปวัดเขมหนูสีน้ำเงิน ก็สวยอีกเช่นกัน ไหว้พระที่ศาลพระเจ้าตาก เป็นพิพิธภัณฑ์ที่สวยงาม อู่ต่อเรือพระเจ้าตากทุกคน ก็ยายนาแวะไปไหว้ทุกปีเนาะ ยามเย็นก็มานั่งดื่มชายหาด หาดเจ้าหลาว นั่งชมบรรยากาศ ก็เพลินดี อันนี้ก็เป็นโบสถ์คริสต์ในจังหวัดจันทบุรี สวยเหมือนกัน แม่ริมแม่น้ำจันทบูรทุกคน ยายนาก็แวะมาที่อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรี ซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์พิพิธภัณฑ์จักสานที่ใหญ่ที่สุดในโลก แต่ไม่ใช่ตลาดจักสานใหญ่นะทุกคน แต่หมายถึงว่าเครื่องแบบรูปแบบจักสานที่เขาทำขึ้นมา คือมันใหญ่จริงๆ คือเป็นงานฝีมือที่ถือว่าใช้ได้ คือสวยจริงๆ ยายนาก็แวะมาซื้อพวกตะกร้าหวาย พวก ตะกร้าไม้ไผ่ พวกมีทุกอย่างทุกคน ถือว่าสวยใช้ได้เลย น่ามาเที่ยว หลังจากนั้นยายนาก็เข้าไปกรุงเทพ ไปแถวสยามพารากอน ก็ขึ้นไปอยู่บนยอดของโรงแรม แล้วก็ไปนั่งดื่มกันเนาะ จะมองเห็นสนามกีฬาข้างล่าง มองเห็นแสงไฟรอบๆ มองเห็นแม่น้ำเจ้าพระยาไกลสุดๆ ที่โรงแรมแอทสยาม แอนสยาม สวย อันนี้ก็สวยเหมือนกัน ก่อนขึ้นเครื่องกลับสวิตเซอร์แลนด์ ยายนาก็มาพักโรงแรม เอส หกสิบสี่ ก็คือถนนกิ่งแก้วลาดกระบัง เขาก็จะมีบนดาดฟ้าเป็นร้านอาหารให้เราชมวิว เห็นเครื่องบินขึ้นลงตลอดเวลา อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ยายนาชอบมาก รีแลกซ์เนาะ เครื่องดื่มบาร์ทุกอย่างใหญ่โต อาหารก็อร่อย ก็จัดกันไปทุกคน ก่อนที่เราจะบินกลับเนาะ เราก็เปิดหูเปิดตาสักนิดนึง นี่แหละ เครื่องบินอันนี้แหละที่ยายนากลับสวิต ก็คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะทุกคน ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วย คลิปนี้ยายนาต้องใช้ภาคเอาเพราะว่าเสียงดังมาก